สวัสดียามเช้าค่ะญาติธรรมที่รักค่ะ วันนี้วันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ กลับมาพบกันอีกนะคะ ในเช้าวันนี้หลวงพ่อมานพพุทธครุโต นำเหล่าคณะภิกษุสงฆ์ บิณฑบาตนะคะ ยามเช้าในเมืองอำนาจนะคะ ในเมืองอำนาจเจริญ นี่คือญาติธรรมที่เดินทางมาจากกรุงเทพนะคะ ใส่บาตรหลวงพ่อเช้านี้ แล้วก็เข้าไปทำโรงทาน ในวันที่หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะ โมทนาสาธุบุญด้วยค่ะ ขณะนี้กำลังจะข้ามถนนเข้าตลาดเช้าตลาดสดในเมืองอำนาจนะคะ ขณะนี้เรากำลัง เข้าในตลาดสด ตลาดเช้าๆในเมืองอำนาจนะคะญาติธรรม หลวงพ่อ และคณะเหล่าภิกษุสงฆ์มาโปรด ญาติโยมนะคะ บิณฑบาตในเมืองอำนาจโมทนาสาธุบุญค่ะ เฮ้ย
อย่าว่าคนเล็กปานนั้น
ก็จะมีญาติธรรม ญาติโยม รอใส่บาตรกันเยอะในทุกๆเช้านะคะ
มาตรงนี้ดิเฮ้ยเนี่ยว่าง
มาแล้วมาแล้ว บรรยากาศการเช้า
ชา
สวัสดีครับ
อัมพฤกษ์ปวดหัวมึนงง
สำหรับท่านที่รอขบวนใส่บาตรช่วงนี้ขอเรียนเชิญเด้อ
ต้นคอ เลือดถอดทาแล้วหายนะคะ
สำหรับพระสงฆ์จำนวนหลายรูป
ทาแล้วหายค่ะ
สำหรับวัดป่าพุทธการุการาม
ปวดกระ กระดูกสันหลัง
ประมาณยี่สิบกว่ารูปนะครับ แต่มาบิณฑบาตฮอดตลาดฮอดแล้วช่วงนี้ขอเรียนเชิญ
เพื่อนพ่อค้าแม่ขายบ้านใกล้
ทุกท่านที่ทำบุญใส่บาตรทำกันเนาะครับเนาะ
ภายใต้ระบบกระแส
พ่อค้าแม่ขายด้านในนะครับช่วงนี้ขอเรียนเชิญครับ
ตรงมาที่หน่วยรถประชาสัมพันธ์น้ำมันโยคีของเราเลยนะคะเรามีบริการให้ทากันฟรีห้านาทีเห็นผล อย่าไปอายนะคะเขาบอกว่าอายยา รอทามันก็ไม่หายค่ะ กำลังปวดขามากๆปวดหลังมากๆมันทรมานนะคะแวะเข้ามาค่ะเห็นผลดีเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะน้ำมันโยคีของเรามีให้ทากันฟรีห้านาทีเห็นผลค่ะ
หลวงพ่อมานพพุทธคารุโตนำเหล่าคณะภิกษุสงฆ์นะคะ
บางคนนั่งได้แต่ว่าลุกไม่ไหว
บิณฑบาตยามเช้า ในเมืองอำนาจ
นั่งก็โอย
จำนวนสามสิบเอ็ดรูปนะคะ
ลุกก็โอยนะคะ มือกำไม่เข้าเหยียดไม่ออกปวดตามต้นคอกำลังปวดอยู่เชิญแวะเข้ามาค่ะแวะเข้ามาทากันได้ที่รถหน่วยประชาสัมพันธ์ของเราซึ่งเราก็จะมีพนักงานอยู่นวดให้เจ็บนะคะ
สาธุอนุโมทนาบุญกับญาติธรรมญาติโยมทุกท่านที่ร่วมใส่บาตรเช้านี้
ถ้าปวดหลังปวดขา ทาแล้วจะเห็นผลภายในห้านาที
ทั้งใกล้ทั้งไกลทั่วประเทศทั่วโลกนะคะ
มือชาเท้าชา ทาแล้วดีจริงๆค่ะ
โมทนาสาธุบุญค่ะ
บางคนนี่ชาจนหยิกไม่เจ็บเลยนะคะชาตามปลายมือปลายเท้าจับสิ่งของของก็หล่นจากมือไม่รู้ตัวแขนขาไม่มีกำลังมือหมดความรู้สึกโรคเหน็บชาถ้าเป็นไปอย่างนี้อย่าปล่อยเอาไว้นะคะต้องรีบรักษาค่ะปล่อยนานไปแล้วอาจจะกลายเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตอนาคตก็จะพบกับความมืดมน ถ้าเป็นโรคเหน็บชานะคะเชิญแวะเข้ามาทาน้ำมันโยคีของเราไม่ผิดหวังค่ะห้านาทีเห็นผลนะคะบางคนปวดหลังปวดขาปวดไปตามข้อ บางคนก็บอกว่าปวดเข่าจนเดินไม่ไหวขาไม่มีกำลัง ระวังนะคะอย่าไปเดินนะคะบางทีอาจจะล้มได้ เด็กล้มกับผู้ใหญ่ล้มนี่ไม่เหมือนกันนะคะเด็กล้มนี่เจ็บเดียวเดียวแล้วก็ลุกได้แต่ว่าผู้ใหญ่ล้มนี่บางทีเจ็บเป็นปีๆเลยนะคะ
ประชาสัมพันธ์นะคะในวันที่ หนึ่งมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เรียนเชิญ เรียนเชิญนะคะญาติธรรมทั้งใกล้ทั้งไกลทั่วประเทศทั่วโลกมาร่วมทอดผ้าป่าโบราณกันที่วัดนะคะ
บางคนไปล้มในห้องน้ำค่ะ ถึงกับสูญเสียชีวิตไปเลยก็มี ถ้าปวดหัวเข่านะคะเชิญมาทากันได้ค่ะห้านาทีนี่เดินสบายเลยนะคะเพื่อนพ่อค้าแม่ขายนั่งกันนานๆยืนนานๆเส้นมันยึดเอ็นมันตึงปวดตามน่องมือบวมเท้าบวมบางคนหลังแข็งเป็นกระดานนั่งนอนไม่ได้
ทอดผ้าป่าโบราณนะคะ ที่วัดค่ะเรียนเชิญนะคะ โอเคค่ะญาติธรรมคะ
เชิญมานะคะเชิญมาลองที่หน่วยรถบริการของเรา
เดี๋ยวแอดมินจะ ขอยุติการถ่ายทอดสดไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อน
มาทาน้ำมันโยคีเอาโรคร้ายมาทิ้งไว้ตรงนี้
แล้วเดี๋ยวเราจะกลับมาพบกันในช่วงของ
เอาสุขภาพสมบูรณ์ด้วยความลูกความหลานกัน
หลังเช้านะคะหรือในคลิปเรียวสั้นๆนะคะ
ห้านาทีเห็นผลค่ะ ที่เราไม่เรียกร้องเป็นไทย
จะถ่ายทอดสดให้
ทำ ทำ
ญาติธรรมที่อยู่ไกลได้มาร่วม
ปี กรรมกรทำไร่ทำนาทำสวนบางคนยกของหนักเลยคนงาน
อนุโมทนาบุญกันนะคะ สวัสดีค่ะ
ก็บางคนปวดตามต้นคอ